น มันแน่น จะได้สอบ สอบ สอบ ให้แกะแกะออกแกะออกเออ ขนมบ้า ขนมบ้า นับก็ล็อกนับอ่ะ หนึ่ง ได้อย่างอ่ะ หนึ่งได้อย่าง หนึ่งได้อย่างนับหนึ่งอ่ะหนึ่ง สอง หนึ่งได้อย่าง สองสองได้อย่าง สองสาม อืม อืม อันนี้ไปฝากพักเหรอ ฝากธนาคารเหรอ อันนี้เหรอฝาก แล้วออกอ่ะ แล้วเข้าอ่ะเอา
อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงธนาคารออมสินแล้ว ชานนท์กำลังไปเปิดบัญชีครับ อ้าว รอคิวก่อน มีบัตรคิวไหม มีบัตรคิวไหม นั่งไหน นั่งฝากตังค์ ชานนท์เอาตังค์มาฝากกี่บาทครับ นับหรือยัง นนท์ เอามาฝากกี่บาท ไหนเดี๋ยวตังค์หายนะ เก็บเร็วๆ